สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเรนเดอร์ไฟล์งานวิดีโอนะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับผมโปรเจกต์ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ สมมติว่าเราทำโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับวิธีการเรนเดอร์วิดีโอนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเลือก จุดเริ่มต้นของตัววิดีโอนะครับผม สังเกตตรงเวลาไทม์ไลน์วิดีโอนะครับ 0.0000 นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกจุดสิ้นสุด คือจุดนี้นะครับผมที่ 3 นาที 15 วินาทีนะครับผมคือจุดนี้นะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นแล้วก็คลิกที่จุดสุดท้ายนะครับผมให้เราดับเบิลคลิกปุ๊บ ดับเบิลคลิกเร็วๆพร้อมกันนะครับดับเบิลคลิกคือการคลิก 2 ครั้งติดต่อกันนะครับผมก็จะขึ้นเป็น กรอบสีเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะเรนเดอร์วิดีโอเลยนะครับผมให้ขึ้นเป็นลักษณะแบบหน้าตาของผมนะครับ อันนี้เป็นการครอบวิดีโอทั้งหมดนะครับ เพื่อจะให้วิดีโอมันเล่นไม่มีตรงไหนที่ถูกตัดออกไปนะครับ อันนี้เป็นการเลือกวิดีโอทั้งหมดนะครับผม คลิกที่จุดเริ่มต้นแล้วก็คลิกที่จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้มาที่เมนูคำว่าไฟล์นะครับผมเลือกตรงคำว่า render as นะครับผมตรงรูปนี้นะครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับผมแล้วก็เลือกคำว่า render as นะครับผม นี่นะครับก็จะ เด้งขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับรอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ ทีนี้นะครับประเภทของการ render ไฟล์นะครับ ผมจะ render ออกมาเป็นประเภท MP4 เป็นไฟล์วิดีโอนะครับผมเป็นค่า default ของตัวโปรแกรมนะครับผมให้เลือกตรงเมนูนะครับผมเมนูที่ 4 นะครับผมตัวนี้นะครับนี่นะครับเมนูแรกจะเป็นตัว Studio ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ2นะครับ Audio นะครับ3 Image นะครับให้เลือกที่เมนูที่ 4 นะครับ ทีนี้นะครับให้มาที่ ตรง มุมคำว่า Template ตรงนี้นะครับผม Template ตรงนี้ความคมชัดของตัววิดีโอนะครับ นี่นะครับดูให้ดีนะครับผม การเรนเดอร์วิดีโอ template นะครับผมจะเลือกตรง คำว่า Internet HD นะครับผม Internet HD 1080 นะครับผมเป็น Full HD นะครับผมหรือว่าใครจะได้เป็น 4K ก็สามารถเลือกได้นะครับผมแต่ว่าผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Full HD นะครับผมเป็น 1080 60 frame rate นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น 59.94 FPS คือ frame rate นะครับผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ 1080 นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกด done ตัวนี้นะครับ เพื่อมันจะเป็นค่า default ของมันนะครับ เป็นมันจะได้จำได้นะครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เราจะ ตั้งค่าไว้แค่ขั้นตอนแรกนะครับ คือช่วงแรกก็จะเป็นงานชิ้นแรกของเรา แล้วก็เป็นการเซตค่าไว้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับสำหรับครั้งต่อไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซตค่าอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ ความคมชัดของตัววิดีโอแล้วครับ ก็ให้มาที่คำว่าโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราจะเก็บตัวไฟล์นี้ไว้ไหนนะครับ ผมจะ browse ให้มันเก็บไว้ที่ตัวนี้นะครับ ผมเป็นโฟลเดอร์งานของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ที่เรา ทำการเลือกไว้ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ EP แรกๆเลยนะครับ ที่เราเลือกโฟลเดอร์ไว้นะครับ ผมจะ export ลงตัวนี้นะครับผม หรือว่าใครจะ export ลงหน้าจอเราก็ได้นะครับผม export ลง desktop เลยก็ได้ให้มันหายง่ายตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมก็กดเซฟไปนะครับ อันนี้เป็น ตรงที่เป็นที่ต้องการอยากให้วิดีโอมันไปเซฟเป็นที่เก็บงานของเรานั่นแหละครับ หรือว่าตัววิดีโอให้มันโผล่ที่ไหนนะครับ ให้มันโผล่ที่หน้าจอนะครับ ทีนี้นะครับตรงช่องที่เป็น name ตรงนี้นะครับ ก็ ให้เราใส่ชื่อวิดีโอนะครับ ให้เราตั้งลงไปว่าเราจะได้เป็นชื่อวิดีโอแบบไหนนะครับ ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อเราทำการใส่เซตค่าเบื้องต้นนะครับ ผมเลือกความคมชัดของวิดีโอ แล้วก็ เลือกที่อยู่ของไฟล์วิดีโอนะครับผม แล้วก็ให้กด ตรง render นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเบื้องต้นแล้วนะครับ ผมก็ ให้กดคำว่า render ตรงนี้นะครับผมกดลงไปเลยนะครับ render นะครับปุ๊บ นี่นะครับผม ทีนี้นะครับก็ให้รอสักครู่นะครับผมตัวโปรแกรมก็ จะเริ่มทำการ render นะครับผมจนถึง 100%แล้วเราจะมาดูวิดีโอที่เรา render เสร็จนะครับผมก็ หลังจากที่เรา render เสร็จนะครับนี่ครับวิดีโอมันก็จะมาโชว์บนหน้าจอตัวนี้นะครับผมนี่ครับ วิดีโอนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการ render ไฟล์วิดีโอนะครับผม export หรือว่าเป็นการ export ไฟล์วิดีโอที่เราทำการตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เอาไปใช้งานหรือว่าเอาไปอัพลง YouTube หรือว่าเอาไปอัพลง Facebook อัพลงอะไรอันไหนที่เรา เป็นเพจ Facebook หรือว่าไปอัพลงที่ไหนก็ได้ครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเอาไปอัพลงได้นะครับ ที่เป็นไฟล์ตัววิดีโอโปรเจกต์ที่เราทำเสร็จนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่องโชคดีสตูดิโอก็ขอจบวิธีการสอน การ Export หรือว่าการ render ไฟล์วิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ